สิ
ไปไหนนะ
เรื่องพี่หมีอ่ะ
ไม่ไป
อ่า
เมื่อกี้ดาวเมื่อกี้ดาวก็บอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคนรู้สึกยังไงบ้างคะต้าเหนิง
เอา
อะไรนะคะพี่บอกว่า
ดาวก็บอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคน จะมาสู้เราฉันได้ไง
เขาแซวเขาแซว
จริงหนูก็ยอมพี่ดาวอยู่แล้ว
เออ เอาไปเรื่องสิบห้าสิงหาในข่าววันเกิดคุณคุณเขามีอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> เลยเหรอ
ช็อต feel มาก
ไม่เหมือนผมอ๋อผมทำงาน
ไม่มีเจทำงาน
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
แล้วผมก็เสร็จเสร็จแบบเสร็จดึกเลยครับก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
อ่าอ่า ย้อนลงย้อนหลังไหมล่ะ
น้อยใจไหมน้อยใจไหม
แล้วหลังก็
น้อย
ไม่มีน้อยจะปกติครับปกติ
ไม่มี
<laughs> ย้อนลงย้อนหลังอะไรก็ไม่มีละเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
แกล้งดิแกล้งน้อยใจหน่อยให้มันมีข่าวหน่อย
มึงอะเขียนบทเป็นหน้าสื่อเลย
ไม่มี เอาตรงนี้เลยเหรอ
เข้าใจพวกพี่ยังเออ
เขียนบทเขียนบทเขียนบทให้เจเฉย
มันไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรแล้วโอเคโอเคครับ
เลย เออ
เออเออ
พี่เจอ่านไปวันเกิดปีนี้ทำอะไรเราเป็นไงบ้างเจ
วันเกิดปีนี้ก็ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ครับ
เอา
จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
อ๋อ อ่า
หมายถึงว่าทุกปีปกติวันเกิดก็จะไม่ได้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอ
ไม่ไม่ค่อยไม่ให้ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างนั้นเราวันเกิดตัวเอง
ก็
จริงๆทุกทุกวันอะวันเกิดวันเทศกาลอะไรเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ใช่แต่ถ้าว่างก็จะไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบไม่ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษเท่าไหร่
อย่างกับครอบครัวมีไปทำบุญมีอะไรกันบ้างไหมเจถือว่าเวลาถึงวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่มีครับ
เป็นแบบเป็นเรื่องสะดวก
เป็นเรื่องสะดวกเป็นเรื่องสะดวก
อ่าจริงเหรออ่า
อ่ะแล้วเราเรามีของขวัญให้ตัวเองไหมแบบวันแบบปีเนี้ยของเราอะ
ผมให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เรื่อยๆอยู่แล้วเออ
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดครับ
ปล่อยเลยเหรอของขวัญให้
ตั้งเป้า
ถ้าถ้าช่วงนั้นถ้าแบบว่าการเงินคล่องก็จะให้ตัวเอง
ตัวเองเนี่ย
ให้เรื่อย
เยอะหน่อย
อ่า
อ๋อเขาพี่หนึ่งรู้ว่าให้ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว
ๆใช่เพราะว่าเติม
มีตั้ง
ไอเอานี่ก็ให้อันนี้ก็ให้ตัวเองเหมือน
กงเติมเกม
ตัวเอง
กัน
อ่า
เพราะเราทำงานหนัก
เออ
มีมีตั้งเป้าอะไรในในชีวิตมาปีนี้ว่ามันเกิดเราได้อะไรเงี้ย
เออ จริงๆตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพราะว่าเพราะว่าปลายปีที่แล้วเพิ่งแบบซื้อบ้านไปอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าให้ตัวเองแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อ่าที่บริษัทก็กำลังจะมีออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็ก็ happy แล้วครับผม
อย่างอย่างวันเกิดเขาไม่เขาไม่เป็นไรแล้ววันเกิดเราอ่ะถ้าสมมติเป็นโอเคไหม
หนูหนูก็ไม่ซีเรียสเหมือนกันค่ะปกติมันก็เป็นแบบนี้เนาะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบเป็นอะไรต้องกินข้าวอะไร
อ๋อ
เพราะว่าปีนี้ก็ต่างคนทำงานเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่ปะใช่
ใช่
ต่อไป
อ่ะมันเคยมีคลิปมาว่าแบบว่าเหมือน
หมายถึงว่าที่เหนิงไปออกรายการพี่เติ้ล
อืม
ตอนนี้ก็คือแชร์กันหมดแม้เราไปออกนานแล้วเราถามว่าเจเจเป็นคนที่ลืม
เออ
ลืมแล้วก็ลืมเรื่องเดิมๆ
ใช่
อยากจะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยัง
ก็ก็เหมือนเดิม
อ้าว
ก็แย่แย่เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอ
ก็เหมือนเดิมใช่
เจก็ยอมรับตรงนี้เลยเหรอลูก
ปลาย ไม่คือคือผมอะรู้สึกว่ามันก็
เอาให้รอดนะ
มันก็เป็นนิสัยผมนะครับเออบางเรื่องคืออันไหนที่ผมแบบพยายามที่ทำจะหรือว่าแก้ได้ผมก็จะพยายามจะแก้อะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากมันจะมักจะ
มันก็แก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออ
มัน
เออ
แต่ว่าหมายถึงว่า
มันน่ารักน่ารักสำหรับเราไหมมันมัน
มันก็ไม่ได้น่ารักหรอกค่ะแต่ว่ามันก็แบบ มันก็ทำอะไรได้อะเนาะ
มันก็มันก็พยายามแบบชดเชยเรื่องอื่นเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย
เออ
ปกติลืม
ชดเชยยังไงบ้างชดเชยยังไงบ้าง
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น ความหล่อ
อ่ะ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 
อืม
เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจต้องชดเชยอะไรหมายถึงว่าพออยู่กันมานานมันก็เริ่มชินที่แบบ มันเป็นแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่าเขาช่วยให้
ลงให้ลงให้
โอเคโอเค
แต่หนึ่งดูเข้าใจ
เออมันก็หลายปีแล้วอะค่ะ มันก็แบบมันก็ชินมันเข้าใจแบบว่าวิถีชีวิตเขาความเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นมนุษย์อะครับหมายถึงว่าทุกคนมันพลาดได้หนึ่งมันก็มีเรื่องที่มันแก้
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
หรือจริงๆมันคือเสน่ห์ของคู่เรา
ไม่แต่หนูว่ามันเป็นความชินของพวกเราแหละ
เออใช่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 
หนูว่าหนูโอเคมัน
หนังชินแต่ข้อเสียของกัน
จริงๆเหนิงมีงอนมะมีงอนถึงขั้นที่แบบว่าเงียบๆไปเลย
คือตอนนี้หนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ
อ่า
หรอ
ใช่
แล้วแรกแรกแรกๆอะพอเขารู้ไหมว่า
แรกๆก็จะคุยว่าเออมันเป็นมันอะไรแบบนี้แบบนี้แต่ว่าหลังๆหนู
อืม
อ่า
ว่ามันแก้ไม่ได้เราก็ก็ปล่อย
คือคือผมว่าแบบทุกปัญหามันเกิดการคุยกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าว่าใครจะแก้ไม่แก้คือ
ใช่ทุกปัญหา มันไป
อ่า
ถ้าหนึ่งไม่แก้
เจแก้เอง
ก็ไม่เป็นไรผมไม่แก้ก็ไม่แน่ใจ
เป็นไรไม่ถึงเป็นไรไม่ถึง
ก็ ก็เราตอบแทนเขาไม่ได้ไง
อ่าแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมหนึ่ง
อ่า ถ้า
อะไรคะ
ไม่เป็นไรเนาะลูก
ถ้าเจไม่แก้เป็นยังไงลูก
มันมันก็เจไม่แก้มันก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะคะมันก็
ใช่
เออแต่
หนักหนักสุดคือลืมมันละ
เออถ้าหนักสุดอะ
ก็อันไหนที่มันแย่
มันมันก็หนักหลายอย่างอะ
อันไหนอันไหนที่มันแย่แล้วถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็โดนด่าไปเรื่อย
ก็ก็จบใช่ใช่
อ่า
หรือว่า
แล้วส่วนมากก็ก็คุยกัน
แล้วเราแล้วเราโดนด่าไปเรื่อยเราจำไหม
ๆอะไรนะครับ
เราจำไหมหลังจากนั้นเราจำไหมเหตุเหตุการณ์นี้จะต้องไม่ลืมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยทำไมถึงผมผมเป็นคนขี้ลืมไง
อ่าอ่ะอย่างสำหรับเราหนักสุดคือเรื่องอะไรลืมลืมเรื่องอะไรที่แบบ
อ่า เนี่ย
มันมันพูดไม่
รู้สึกว่าเอ๊ะ
มันมันพูดไม่ได้
ได้หรอกครับมันพูดไม่ได้หรอกครับ เอาตัวแทนพูดไม่ได้หรอกครับ
การไว้ก่อนเลย
เออ
อ๋อ
เอาเอาเอาเป็นว่าหนักหลายอย่าง
เวลาเวลาหนึ่ง
เออ
เวลาหนึ่งบ่นเจมันแบบเป็น feel ไหนน่ารักไหมหรือว่าจริงๆมันแบบ
หลังๆไม่ค่อยบ่นแล้วว่า หลังๆหนูหลังๆหนูไม่ค่อยบ่นแล้วอ่ะ
โอ้
หลังๆไม่บ่นแล้วหลังๆจะเป็นเวงเงียบไปเลยอะไรเงี้ยน่ากลัวกว่า
หล่อ
อ่า
อ๋อ
พอพอเขาเขาเงียบเนี่ยเรารู้แล้ว ว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้น
อ๋อจริงๆบางทีก็ไม่รู้บางที
ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้
ก็กวนเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่
เออ
แล้วก็หายเอง
แล้วมารู้ตอนไหน
หนู
อะไรนะครับ
มารู้ตอนไหนเอาเหนือ
ก็หายเอง
มัน
ก็หาเอง
มันก็ขอโทษขอโทษอะไรเงี้ย
ก็หายเองไป
อ่า อ่ะ
อ่ะไม่มีอะไรละ
แล้วปลายปีนี้เห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทเรายังไงฮะเริ่มหรือเยอะเป็นเรื่องเป็นร่างเป็นรูปเป็น
เออ
อ่าจริงๆจริงๆมันตั้งแต
ร่างยัง
จริงๆใหญ่สุดตอนนี้จะเป็นเพลงเจอะ
่ ใช่เพราะว่าตั้งตั้งแต่เริ่มมาปีนี้เนี่ยมันมันมีอะไรที่
หนิงหนิงกับเจเดินขยับหน่อยลูก
เขาเรียกว่าอะไร plan
อ่า
อย่าใครอย่าใคร
โอ้ย
ตั้งแต่เริ่มปีมามันมี plan อะไรหลายๆอย่างที่มันถูกปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้ามันทุกอย่างมันชัวร์แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆฟัง
คือเราต้องแผนงานแผนโปรเจกต์เราคงใหญ่ขนาดไหนที่แบบว่าเอ้ยมันจะต้องแบบว่าให้ชัวร์ก่อนถึงจะเปิดเผยออกมาได้เลย
ไม่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ของคนอื่นแต่มันใหญ่ของเราเพราะว่าเราเพิ่งแบบทำเองครั้งแรกนะคะถ้าเกิดว่าใหญ่สุดมันก็จะเป็นเพลงเจที่กำลังจะเริ่มปล่อยออกมาก็
ใช่
เอ็ม วี เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
ค่ะ
มันจะ
ก็เร็วๆนี้ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะมี launch ออกมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
กดดันไหมเจ๊
ใช่ใช่ค่ะเจทำไป
งานอ่ะ
ประมาณหนึ่งอยู่
ประมาณสามเพลงสี่เพลง
สามสี่เพลง
โอ้เลยเหรอ
อะไรเงี้ย
โอ้ยสามสี่เพลง
แต่แต่ เอ็ม วี เพิ่งถ่ายไปตัวเดียว
อ่าไม่สามสี่เพลงนี่จะ
อ๋อแต่ก็จะค่อยค่อยค่อยปล่อยออกมาใช่ปะ
ใช
ใช่ครับ
่
จะทยอยปล่อยมาเรื่อย
ใช่ครับใช่ก็น่าน่าจะ
ใช่
ปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็น่าจะมีแผนที่แบบเริ่มเริ่มทำแบบเป็นอัลบั้มหรือว่ามินิอัลบั้มแล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ยังไม่ได้คิด
ทำอ่าฮะ งั้นแสดงว่าแค่งานของเจก็ยาวถึงปีหน้าแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีโอกาสทำให้ศิลปินคนอื่นไหมล่ะฮะ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ อาจจะทำควบคู่กันไป
อะไรนะครับ
อาจจะทำควบคู่กันไปเลยไหมกับของเจ
คือคือผมว่าถ้ารู้สึกว่าผม ผม manage ตัวเองได้ดีขนาดนั้นเมื่อไหร่อ่ะผมก็อาจจะเริ่มดูกับคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าคือผมก็คงคงแบ่งโฟกัสไปเลยแหละเพราะว่าผมโฟกัสหลายอย่างไม่ได้
อ่าฮะตอนนี้แสดงว่าก็เริ่มมีชักชวนเพื่อนๆหรืออะไรมาทำงานกับเราแล้ว
ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีชวนใครนะครับใช่
กำลังพยายามพยุงตัวเองให้มันรอดปลอดภัยอยู่
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับเจเจ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว ค่ะ